ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กราบขอบคุณคุณแม่หงทองนะคะ ที่แม่เมตตานะคะ ผลไม้ 16 ตะกร้านะคะ ให้น้อง สมทบคะแนนนะคะ พันยานะคะ เมื่อวานก็ไม่ได้ป้อนนะคะ ป้อนให้ตอนเช้านะคะ อันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับแม่หงนะคะ ที่เมตตา ผลไม้นะคะ น้องนำโชคแม่จูลีน่าแม่จินตลา แม่แตงโม นะคะสี่เชือกด้วยกันนะคะ น้องนำโชคแม่ลีน่าแม่จินตลาแม่แตงโมนะคะน้องช้างสี่เชือกที่ท่านเมตตานะคะ บุญกุศลที่ได้ทำได้เมตตา ก็ขอให้ ย้อนตอบสนองนะคะ คุณแม่หงทองนะคะ ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ นึกหวังสิ่งหนึ่งสิ่งไหนก็ขอให้ท่านได้ดังใจมุ่งมา่ปรารถนาพระครูบกรรมปกปักรักษาคุ้มครอง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเฮงๆรวยๆนะคะ คุณแม่หงทองนะคะ กราบขอบคุณและก็ขออนุโมทนาสาธุบุญวันนี้นะคะคุณตาคุณยายก็ได้ป้อนผลไม้ ให้กับน้องแล้วนะคะกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่หงทองนะคะ ที่เมตตา ครอบครัว คุณตาคุณยายน้องยาย่านะคะ ตาป้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วจะไปพาแม่ๆไปปลูกหญ้านะคะ วันนี้ปลูกหญ้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ดีใจนะคะ
ครับ
ที่แม่หงเมตตานะคะ
ครับ
ครับผล
ครับเลยครับ
เป็นกำลังใจนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ป้อนแล้วนะคะ ตีน้อยน้องนำโชคครับ ทานแล้วครับ แม่หงอร่อยจังเลยนะคะ ผลไม้แม่หงที่เมตตาปิดออเดอร์ให้นะคะ อันนี้ก็ได้ทำการป้อนแล้วนะคะ ป้อนให้แล้วนะคะ ตอนเช้านะคะ เสร็จแล้วก็คุณยายจะไป พาคุณแม่ไปปลูกหญ้าด้วยกันนะคะเชือกที่สองแม่จูลีน่านะคะ แม่จูลีน่านะคะ เชือกที่สองนะคะ ก็ เป็นออเดอร์ของแม่หงนะคะ แม่หงเมตตานะคะ ป้อนแล้วนะคะ แม่หงเชือกที่สองนะคะ แม่จูลีน่านะคะ ป้อนแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ เสร็จจากนี้ก็จะไปปลูกหญ้านะคะ ให้ญาติพี่น้องเขามาตัด เอาไปนะคะไป ให้น้องช้างนะคะ แล้วก็จะไปปลูกนะคะแม่ๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ จากคุณแม่นะคะ ที่เมตตา ออเดอร์นะคะ ให้กับน้องได้ มีคะแนนนะคะ พันหญ้านะคะได้ปลูก อาจจะปลูกเซตแรก5ไร่นะคะ5ไร่แล้วก็เซตหลังอีก5ไร่นะคะ ปลูกทุกปีนะคะ ปลูกทุกปีปีละ10ไร่นะคะ คุณแม่ปลูกทุกปีเลยนะคะ กับพันหญ้านะคะ นี่ก็ พอแล้วบอกควานลิ้น
พอแล้วครับ
<laughs> ออเดอร์แม่หงป้อนให้เขานะคะ เมื่อวานเขาปิดออเดอร์ให้ แล้วก็ มาป้อนให้ตอนเช้านะคะแม่หงจ๋าป้อนแล้วนะคะป้อนแล้วค่ะ อ่ะ ต่อมาก็แม่แตงโมนะคะแม่แตงโมนะคะเชือกที่3นะคะ ออเดอร์ของแม่หงครับผม อร่อยมากเลยครับอร่อยจังเลยนะคะ ต่อมาก็คุณยายจินตลานะคะ นี่นะคะ ออเดอร์ของแม่หงนะคะที่เมตตา
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอวยพรให้แม่หงหน่อยตา
ขอให้ท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยครับผมขอบคุณครับ